เป็นกระจกสีที่พิเศษ เพราะเป็นภาพของ
รัชกาลที่5
ใช่ครับผม เป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่5ในสองพระองค์ครุยประทับบนบัลลังก์
คราวนี้ใครเข้าไปในพระอุโบสถเนี่ยเข้าไปจะเห็นพระประธานอยู่ด้านหน้าถ้าจะมองกระจกสีต้องหันหลังกลับ
หันหลัง แล้วเงยคอตั้งย้ำนะเงยคอตั้งจริงๆนะเพราะเขาท่านสูงมาก
เพราะเป็นโบสถ์โกธิก
ใช่ครับ
ก็จะมีความแคบและสูง
ใช่ครับผมก็ต้องคอตั้งนิดนึงนะครับด้านล่างจะมีข้อความเขียนด้วยถ้าผมจำไม่ผิดจะเขียนว่า Chulalongkorn Rex Siamensis หรือ Siamensis ผมจำไม่ได้
ซึ่งเป็นภาษาละติน
ใช่ครับแปลว่า Chulalongkorn King of Siam Rex R E X ส่วนคำหลังก็คือสยามนะครับเพราะณเวลานั้นเรายังเรียกประเทศว่าสยามอยู่เรายังไม่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันดังนั้นก็จะเป็นชื่อนี้ซึ่งกระจกสีชุดนี้เป็นของนำเข้าแน่นอนว่าเราไม่มีโน้ตฮาวในการทำแน่นอนเราอาจจะทำกระจกสีประดับวัดได้ก็จริงแต่ว่าการทำกระจกสีเล่าเรื่องเป็นคนละเรื่องกันต้องการทักษะที่สูงกว่าทักษะที่แตกต่างกว่าดังนั้นแล้วก็เป็นของที่นำเข้า
แต่ถ้าเราไปพระอุโบสถตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ของดั้งเดิมกระจกสีนี้ไม่ใช่ของดั้งเดิม
ใช่ เพราะของดั้งเดิมชำรุดไปแล้วนะครับที่เห็นเป็นของทำจำลองเลียนแบบของเก่าคือปัจจุบันเนี่ยวัดนิเวศธรรมประวัติมีพิพิธภัณฑ์อยู่ภายในวัดเลยนะครับอยู่ด้านหลังนี่แหละเป็นอาคารซึ่งกระจกสีต้นฉบับอยู่ในนั้นในพิพิธภัณฑ์ไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายภาพแต่ว่าหาดูในอินเทอร์เน็ตได้ผมเคยเห็นดูในอินเทอร์เน็ตมีคนเคยเอามาลงอยู่เหมือนเขาขออนุญาตถ่ายก็จะถ่ายได้อยู่